ครับและนี่คือทะเลดองกระทะ
ทะเลดองกระทะ
ปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปู
อ่ะใครชอบหมูกระทะ
อ่าใครชอบทะเลดอง
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าระหว่างเรื่องหมูกระทะกับของดองนะครับจะเลือกอะไรนะครับทุกคนแต่ของพวกเราก็คือเอามารวมกันเลยไม่รอช้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับเดี๋ยวตินะครับจะทำทะเลดองแปลกๆอีกนะครับไม่รอช้าไปชมกันต่อเลยครับนี่
เตะแน่เขาถ่ายคลิปกันอยู่
อะไร วะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับทุกคนและคลิปนี้เราจะมากิน อ้าวกินอะไรล่ะ
อย่าดอง
บ้านแกสิยาดองไม่ใครกินยาดองไม่มีช่องฉันไม่มี
เหรอ
กินยาดองกินหมากระทุกันไหม
หมูกระทะ
อ้าวหมูกระทะพี่อยากกินหมูกระทะ
อ้า ไม่เอาอยากกินแบบทะเลดองอ่ะ
ทุกคนหมูกระทะทุกคนทุกคนลองนึกภาพตามนะเป็นหมูกระทะที่แบบว่ามีหมูแบบว่าทอดแบบย่างแล้วก็แบบว่าไฟกลุ่นๆนะหมูกระทะปะปุแบบปุปะปุปะ
ไม่ทุกคนต้องแบบทะเลดองมีกุ้งดอง
มาน้ำ
หอยดองปลาพวกเนี้ย
นางเงือกดองเงี้ยเหรอ
เออถ้ากล้ากินนะนะ
โอ้ยมันมันก็ดีคนละอย่างอะเอางี้งั้นเราเอามารวมกันไหมอ้า
ได้เหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่นะไปเตรียมกระทะมาแล้วส่วนโบก็ไปเตรียมทะเลดองมาทะเลดองกระทะกัน
ทะเลดองกระทะกัน
ว้าวกระทะหมากระทุหมูกระทะมาแล้ว
ดองดองดองด้องปูดอง
โอ ดอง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 หู มีอะไรบ้างเนี่ยโบ
มีปูดองและกั้งดองปลาแซลมอน
ว้าวแล้วก็นี่ผักลดราคาเหลือสี่สิบแปดบาท ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาจัดกระทะกันทุกคนนี่แซลมอนดองกั้งดองปูไข่ดองเดี๋ยวเหมือนกรวดน้ำพระยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ ปูดอง นี่อันนี้ใส่น้ำดองแล้วแล้วก็หอยนางรมทุกคนตัวใหญ่ๆเตรียมหอยเชลล์นะครับสลับกับหอยแมงภู่หอยนางรม
โอ้หอยนางรมนี่นะแซลมอนนี้
โอ ลงมาอย่างนี้เลย
่
วุ้ยน้ำบอทำอะไรเนี่ย
ป้อนแมลงวันไง
โอ้ยเบาๆเก็บไว้ตายแล้วโอ้โหกระถินริมรั้วมาเพื่อเป็นกองเลยทุกคนครับและนี่คือทะเลดองกระทะ
ทะเลดองกระทะ
กุ้งกระทะปะปัวกุ้งกระทุปูปะอะปะปูปะปูปะปูปะแล้วพี่นุริก็จะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ของเรานะครับนี่นะ
กระทูปู
โอ้
โอ้
มาแล้วเปิดไฟแล้วนะครับทุกคน ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาราดน้ำดองกันดีกว่า
หมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะหมูกระทะ
โรยพริกและกระเทียม
ว้าว นิดนิดหน่อยหน่อยของน้องฉันก็คือเยอะเลยตอนนี้เรากำลังย่างอยู่นะครับชน
จัน
จัน
น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะทุกคนนี่
อืม
อืม
ทุกคนควันเริ่มขึ้นแล้วทุกคน
อืม
ทุกคนปูดอง
อื ม
ขอแบบยังไม่จิ้มก่อนเลยนะ อืม หวาน ไม่คาวแล้วก็ไม่เค็มอ่ะลูกกินอ
นี่นืะ
ม อืม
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 อร่อยมากหวานหวาน
สดมาก โอ้ดูโบกำหมัดดิ โอ้โหใหญ่เท่ามือโบเลยอืมตัวใหญ่ๆอย่างช่ำ
อืม
กระเทียมเจียวด้วย อืม
โอ้
อืม
คนนี้นะน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนี
โอ้โห อุ้ย
่
อืม ใหญ่เต็มปากมาก
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
กระทะของเรากรุ่นแล้วนะครับทุกคนอ่ะเราจะกินหมึกดองเว้ยควันกรุ่นเลย
หนวดด้วย
จิ้มลงไปทุกคนนี
อื่ ม
อืม
นี่นะหนวดทุกคนนี่จิ้มน้ำจิ้มแล้ว อร่อยมากเลยทุกคน
ทุกคน แซลมอนข้างล่างสุกแล้วนะครับเห็นไหม เราย่างจริงนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเอามาทำเหมือนจะย่าง นี่จากแซลมอนดองเป็นแซลมอนสุกแล้วทุกคน อือหือฉ่ำมาก
อืมอร่อย
ขอลองกับน้ำจิ้มนะครับกระเทียมโทนแบบนี้
นี่นะทุกคนกินกุ้ง กินกุ้งกับไข่กุ้งเลยนี่เรา
อืม
อืมอร่อยมาก
ควันกูแล้ว อ้าว กลางจิ้มเลยด้วย อืม ของดองอ่ะ ทำ เนื้อละมุนมากเลยลอง
กั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ เร็วเร็วเร็วเข้ามา นี่นะครับไฟกำลังแรงนะครับตีก็เอากั้งมาย่างต่อก่อนเลยนะครับนี่เป็นกั้งทะเลดองนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้
นี่ปลาแซลมอนปลาแซลมอน
แซลมอนสุกนะครับให้น้องรีบกินก่อน จะได้อร่อย เดือดปุดๆแล้ว
อร่อย
คนเร็วตอนนี้ซูซ่าแล้วปุ๊บปะแล้ว อืมอืม ปูดองย่าง ร้อนนะ ปู มาชนจัน
ใช่
อืม
อืม
อืมอืม ละมุนมาก เฮ้ย อืม ทุกคน โอ้โห แก อืม
กระเทียมดองกับหัวไชเท้าราดลงไปเลยว้าว
ใครดูตอนสามทุ่มใครดูหลังสามทุ่มไม่ไหวแล้วนะ
อื
ไปไหน ควันควันควันกุนควัน อ๋อร้อนร้อนกินไม่ได้โอ๊ยร้อนร้อน ผสมกันทุกคนกุ้ง ข้าวขึ้นมาอย่างนี้ นี่กุ้งดอง ไข่ปู เดี๋ยวนะ ไข่ปู เคาะไข่ปู อืม อุ้ย ชนจัน
อืม
อืม อืม
อืมหอมมาก
อืมหอยเชลล์ดองโอ้โห
นี่นะทุกคน อืม
ฉ่ำเต็มปาก อืมนะอืม อืม
นี่นะเป็นปลาหมึกทุกคน
ปลาหมึก ปลาหมึกสดดองนะ อืม
อืม ปลาหมึกอร่อยมาก อืม
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับการกินทะเลดองกระทะทุกคนสุดยอดและอร่อยมากๆนะครับใครอยากทำตามก็ไปทำได้นะครับทุกคนก็แบบเป็นแบบการดองที่แบบกินแบบสุกไงเออคือดองปกติกินดิบแต่เราก็มาทำเป็นย่างนะครับเป็นกระทะแล้วก็มาเหมือนเหมือนหมูกระทะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามช่องขันติด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับใครอยากกินกดแชร์ไปเพื่อนๆยั่วเพื่อนๆได้เลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ